สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ TOOK YOUR Time Channel วันนี้ TOOK YOUR Time จะมาพูดถึงนักแสดงฝั่ง British กันบ้างนะคะ กับคนนี้ที่หลายๆ คนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอย่าง Benedict Cumberbatch หรือที่คนไทยอาจจะรู้จักกันดีในบทบาทหมอแปลกแห่งจักรวาลมาเวลนั่นเองค่ะ กับ สิบห้า เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับ Benedict Cumberbatch มาก่อน จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TOOK YOUR Time และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า So I won't waste your time, let's get into it. เรื่องที่หนึ่ง ชื่อเต็ม หลายๆ คนอาจคิดว่าชื่อของเขานั้นทั้งยาวแล้วก็เรียกยากแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าความจริงอันนี้คือชื่อย่อแล้วนะคะ เพราะว่าชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยมันยาวมากกว่านี้อีก ซึ่งก็คือ Benedict Timothy Carlton Cumberbatch นั่นเองค่ะ เขาเกิดและเติบโตที่ลอนดอนสหราชอาณาจักร เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ถ้านับถึงปัจจุบันตอนนี้เขาก็อายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ สอง ปฏิเสธบท Doctor Strange หลายๆ คนอาจคิดว่าบท Doctor Strange นี่มันเหมาะกับ Benedict มากๆแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งทางผู้กำกับเนี่ยก็คิดเช่นนี้เหมือนกัน แต่พี่เบนกลับปฏิเสธบทนี้ไปในครั้งแรกที่ถูกเสนอมา เพราะว่ามันไปตรงกับช่วงตารางงานที่เขาต้องแสดงแฮมเล็ตนั่นเองค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีใครที่ตรงสเปคกับบทนี้เลย ทางผู้กำกับนะคะ ถึงขนาดไปขอให้มาเวลเนี่ยเปลี่ยนกำหนดการวันออกฉายเรื่องนี้ออกไปก่อน เพื่อรอให้พี่เบนนะคะ แสดงหนังอีกเรื่องหนึ่งจบ และจะได้มีคิวตารางงานถ่าย Doctor Strange ให้ตรงกับช่วงที่พี่เบนว่างพอดี เพราะเขาคิดว่าเบเนดิกต์นั้นเป็นคนเดียวที่สามารถเข้ากับบทหมอแปลกได้ดีที่สุด ซึ่งเมื่อตารางงานของเขาว่างนะคะ เขาก็เลยรีบตอบตกลงบทนี้ทันที ถือว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่ามากเลยค่ะ สาม ไปใช้ชีวิตอยู่ในพระอารามวัดทิเบต หนึ่ง ปี ช่วงปี สองพันสิบสี่ หลังจากได้รับบท Doctor Strange แล้ว ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกพลังจิตวิญญาณ เขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆกับบทนี้ และอยากที่จะเข้าถึงการใช้ชีวิตอยู่ในอารามวัดจริงๆ เขาเลยมุ่งหน้าไปทิเบตเพื่อต้องการฝึกจิตให้สงบ เขากล่าวว่าช่วงนั้นเขาปฏิบัติกรรมฐานและฝึกสมาธิจิตทุกวัน เขาจึงช่วยสอนภาษาอังกฤษให้พระในวัดเป็นการตอบแทน ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงแกปเยียของเขาตอนอายุ สิบเก้า ปีนะคะ เขาก็เคยเดินทางไปอยู่วัดครั้งแรกที่เมืองดาร์จิลิงประเทศอินเดียเป็นเวลา ห้า เดือนด้วยค่ะ สี่ ใส่ฟันปลอมของอลันทัวริง หลายๆคนอาจจะรู้นะคะว่าพี่เบนแกเนี่ยทุ่มเทเกินร้อยในการแสดงให้กับหนังทุกเรื่อง ไม่ว่าจะลดน้ำหนักจนซูบผอมเพื่อเล่นบทเชอร์ล็อก หรือต้องคลานหมอบกับพื้นทั้งวันเพื่อเป็นมังกรทองสม็อกใน The Hobbit แต่พอมาถึงเรื่อง The Imitation Game การสวมบทบาทของเขาก็ล้ำเกินไปอีกขั้นนะคะ เพราะเขาต้องการใส่ฟันปลอมแท้ๆของอลันทัวริงเพื่อที่จะได้เปลี่ยนแปลงสำเนียงและวิธีการพูดให้เข้าถึงตัวละครลึกซึ้งมากขึ้น ซึ่งเขาเนี่ยก็สามารถแสดงออกมาได้ดีเกินไปจริงๆ เหมือนกับว่าเขาได้เปลี่ยนเป็นคนละคนอย่างสิ้นเชิงเลย ทำเอาผู้กำกับเนี่ยก็ทึ่งไปตามๆกัน ห้า ไม่อยากเป็นนักแสดงแล้ว เขาเคยบอกว่าช่วงหนึ่งเขาเริ่มสับสนในตัวเองแล้วว่าเขาอยากเป็นนักแสดงจริงๆหรือเปล่า จนเริ่มคิดที่จะไปสอบเนติและทำงานด้านกฎหมายแทน แต่ด้วยความที่พ่อแม่ของเขานะคะเป็นนักแสดงเหมือนกันทั้งคู่ จึงสนับสนุนให้พี่เบนในด้านการแสดงมากกว่า หก ตาเปลี่ยนสีได้ หลายคนอาจจะสับสนนะคะว่าจริงๆแล้วพี่เบนเนี่ยตาสีอะไรกันแน่ แต่ความจริงก็คือม่านตาของเขานะคะจะเปลี่ยนสีไปตามแสงรอบข้างที่ได้รับ หรือเรียกได้ว่าเป็นอาการ heterochromia ค่ะ ซึ่งตามปกตินะคะ ตาของเขาเนี่ยจะมีประกายสีเขียวและทองในตาสีฟ้าอีกทีหนึ่งค่ะ เจ็ด เคยถูกลักพาตัวเมื่อปี สองพันห้า นะคะ ตอนที่ไปถ่ายหนังเรื่อง To the End of the Earth เป็นมินิซีรีส์ของ บี บี ซี ที่ริชาร์ดเบย์แอฟริกาใต้ เขาเคยเล่าว่าเขาและเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยไปในที่ไม่คุ้นเคย และถูกเอาปืนจี้จับมัดไว้ใส่ท้ายรถ เขารู้สึกกลัวมาก แต่หลังจากที่รถขับไปได้หลายไมล์นะคะ เขากับเพื่อนก็ถูกลากออกมาทิ้งไว้ข้างทางบนถนนในแถบเขตชนบท จนถึงตอนนี้นะคะ เขายังไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะคะว่าทำไมแปด ชีวิตจริงก็อัจฉริยะไม่แพ้กัน จะเห็นได้ว่าพี่เบนนะคะ ได้รับเลือกให้เล่นบทเป็นคนอัจฉริยะมาหลายครั้งมาก ไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาที่เอื้อต่อบทอย่างเดียว แต่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยก็อัจฉริยะทางด้านการแสดงไม่แพ้กัน การศึกษาของเขานะคะ เรียนจบและได้ทุนด้านศิลปะและการวาดภาพสีน้ำมันที่โรงเรียนฮาโรว์ต่อมาจบปริญญาตรีเอกการแสดงที่มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ยูนิเวอร์ซิตี้ และต่อมาจบปริญญาโทด้านการแสดงคลาสสิกที่ แลมด้า หรือ London Academy of Music and Dramatic Art และอย่างล่าสุดในปี สองพันสิบแปด ยังได้รับเลือกให้เป็นอธิการบดีของสถาบันดนตรีและศิลปะการแสดงแลมด้าอีกด้วยค่ะ เก้า เขาร้องไห้จนควบคุมตัวเองไม่ได้ขณะที่เล่นเรื่อง The Imitation Game ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครนั้นๆ เป็นเรื่องยากที่นักแสดงทุกคนจะต้องทำให้ได้ ซึ่งมันก็ยากเหมือนกันนะคะที่เมื่อเข้าไปแล้วจะออกมาจากบทบาทนั้นๆ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับพี่เบนในขณะที่สวมบทบาทเป็นอลันทัวริงที่เป็นคนที่ทำงานให้รัฐบาลอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอย่างหนัก จนสามารถคิดเครื่องแก้รหัสโค้ดลับ จนสามารถหยุดสงครามโลกได้เร็วขึ้น และช่วยไม่ให้คนนับล้านตาย แต่รัฐบาลอังกฤษนะคะก็ปิดบังเรื่องนี้เป็นความลับ และทำลายเอกสารหลักฐานทั้งหมดของเขา สุดท้ายเขาถูกฉีดยาจนตรอมใจตาย เพราะว่ารัฐเนี่ยรู้ว่าเขาเป็นเกย์ ซึ่งตอนนั้นนะคะเกย์เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง เทียบกับสิ่งที่เขาทำเพื่อมนุษยชาติทั้งหมดกับสิ่งที่เขาถูกกระทำในบั้นปลายชีวิตนั้น ทำให้พี่เบนเก็บความรู้สึกนี้ไม่ไหวจนร้องไห้ออกมานั่นเองค่ะ สิบ ถูกสะกดรอยตาม หลังจากที่เรื่องเชอร์ล็อกดังไปทั่วโลกนะคะ ชื่อเสียงของพี่เบนก็ดังตามไปด้วยเช่นกัน ดังมากถึงขนาดที่มีคนสะกดรอยตามแอบดูอยู่หน้าประตูบ้านเขาทุกวัน ในปี สองพันสิบสาม นะคะ เขาเคยเล่าว่าเขาถูกสะกดรอยโดยมีคนทวิตเตอร์สดรายงานทุกการเคลื่อนไหวของเขาภายในบ้าน เมื่อเขาสืบรู้ตัวคนที่มาสะกดรอยตามนะคะ แทนที่เขาจะไปแจ้งตำรวจ แต่เขากลับมาเคลียร์เป็นการส่วนตัว พี่เบนก็บอกเขาไปตรงๆนะคะ ว่ามันทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย และมันก็คุกคามสิทธิส่วนบุคคลด้วย ซึ่งสุดท้ายเรื่องก็จบลงด้วยดีนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเข้าใจแล้วก็เลิกสะกดรอยไปค่ะ สิบเอ็ด ใช้ปาปารัสซี่ในการสื่อสารเกี่ยวกับเหตุการณ์โลก ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเวลาคนดังไปไหนมาไหนเนี่ย ก็จะเจอปาปารัสซี่มักจะตามไปแอบถ่ายภาพเสมอ พี่เบนก็เลยแก้ปัญหานี้ด้วยการพกกระดาษที่มีข้อความสื่อสารต่างๆมาด้วย อย่างเช่น เห็นว่าที่อียิปต์มีบางสิ่งเกิดขึ้น ลองไปถ่ายที่นั่นดู หรือไม่ก็ลองไปถ่ายสิ่งที่สำคัญกับโลกกว่านี้สิมาจากเหตุการณ์ที่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ค่อยมีกระแสรายงานข่าวถึงสงครามกลางเมืองในแอฟริกา ที่ผู้คนจำนวนมากเดือดร้อน หรือใช้ให้ความรู้อย่างถามได้แล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามในระบอบประชาธิปไตย หรือใช้พูดเรื่องการเมืองอย่างเช่น กฎที่ว่าด้วยการเซ็นเซอร์เนื้อหาโดยรัฐบาล หรือว่าการต่อต้านสงครามการก่อการร้ายกำลังจะแพ้ให้กับการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนอันนี้ไป สิบสอง สืบเชื้อสายมาจากคิงริชาร์ดที่สาม ความจริงแล้วพี่เบนสืบเชื้อสายห่างๆมาจากคิงริชาร์ดที่สาม ที่ขึ้นครองราชย์ในปี หนึ่งสี่แปดสาม ถึง หนึ่งสี่แปดห้า เป็นระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะคะที่เขาจะถูกเลือกให้รับบทเป็นคนในตระกูลตัวเองในเรื่อง The Hollow Crown ในปี สองพันสิบหก อีกทั้งเขายังถูกรับเชิญให้ขึ้นอ่านบทกวีในงานบูรณะกระดูกของคิงริชาร์ดในปี สองพันสิบห้า หลังจากที่มีการบังเอิญขุดค้นพบซากกระดูกของคิงริชาร์ดที่ถูกฝังซ่อนไว้ในเมืองเลสเตอร์ในปี สองพันสิบสอง ค่ะ สิบสาม เป็นวีแกน นอกจากพี่เบนจะชอบบริจาคเงินแล้วนะคะ พี่แกยังเป็นเฟมินิสต์ แล้วก็ชอบนั่งสมาธิ อีกทั้งยังเป็นชายแท้ที่แต่งงานมีลูกแล้ว แต่ว่าออกมาสนับสนุนการแต่งงานของ แอล จี บี ที คิว ไอ และสุดท้ายนะคะ พี่แกยังเป็นวีแกน ก็คือไม่ทานเนื้อสัตว์และรณรงค์ไม่ฆ่าสัตว์และทรมานสัตว์อีกด้วยค่ะ โดยพี่เบนนะคะได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ A Plant-Based Diet นะคะ จนเพต้าหรือว่าองค์กรพิทักษ์สัตว์โลกที่อเมริกานะคะ มอบรางวัล Most Beautiful Vegan Celebs ประจำปี สองพันสิบแปด ให้ด้วยค่ะ สิบสี่ ต่อยนักวิจารณ์ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าพี่เบนเนี่ยเคยแสดงร่วมกับเคียร่าไนท์ลีย์มาหลายเรื่องแล้ว และทั้งคู่เนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันในวงการอีกด้วย และอย่างเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะคะ ทั้งคู่ก็ได้แสดงร่วมกันในเรื่อง The Imitation Game ด้วยความที่พี่เบนเนี่ยมักจะให้เกียรติผู้หญิง และก็sensitive ต่อการที่ผู้ชายดูถูกเหยียบหยามผู้หญิงมาก ซึ่งมันมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งค่ะที่นักวิจารณ์ผู้ชายเนี่ยได้พูดถึงเคียร่าในแง่ดูถูกและไม่ให้เกียรติมาก โดยการเรียกเธอว่าไอเกียไนลี่ ที่ไอเกียหมายถึงร้านขายของตกแต่งบ้าน หรือพูดเชิงดูถูกว่าเธอนั้นแสดงแข็งเหมือนไม้ หรือเหมือนพ็อปประกอบฉากที่ไม่ได้มีเสน่ห์เด่นอะไร ซึ่งเคียร่านะคะก็เป็นคนออกมาเปิดเผยเองนะคะ ว่าเธอเนี่ยก็เลยไปถามพี่เบนว่าคุณไปต่อยนักวิจารณ์คนนั้นหรอ พี่เบนก็ตอบว่าใช่ค่ะ ซึ่งเคียร่านะคะก็ไม่ได้อยากจะสนับสนุนความรุนแรงอะไร แต่เธอก็ขอบคุณพี่เบนนะคะ ที่พยายามจะปกป้องเธอ และเธอยังบอกอีกด้วยว่า everybody needs a friend like that แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับเรื่องที่ สิบห้า พี่เบนประกาศจุดยืนตัวเองว่าเป็นเฟมินิสต์และเรียกร้องสิทธิสตรี และต้องการก้าวข้ามอคติทางเพศอย่างเป็นทางการ โดยในปี สองพันสิบแปด พี่เบนได้ให้สัมภาษณ์ว่า เขามีจุดยืนที่จะไม่รับงานนั้นๆ ถ้าหากนักแสดงหลักผู้หญิงที่ร่วมงานด้วยไม่ได้รับค่าตัวเท่าเทียมกันกับเขา แม้แต่นักแสดงนำหญิงที่เคยแสดงร่วมกันกับเขาหลายคนนะคะ ก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เบเนดิกต์เนี่ยจะปฏิเสธทุกงานที่ผู้หญิงได้รับเงินค่าตัวไม่เท่าเทียมกันกับเขา โดยเขามักจะออกไปถามฝ่ายหญิงว่าได้สัญญาค่าตัวเท่าไหร่ ก็คือถ้าได้น้อยกว่าเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันไม่มีเหตุผลที่ผมจะรับงานนั้น และปฏิเสธงานนั้นไปทันที เป็นผลให้อย่างที่เห็นกันนะคะว่าค่าตัวแสดงหนังแต่ละเรื่องของพี่เบนเนี่ยจะน้อยมากเมื่อเทียบกับดาราฮอลลีวูดคนอื่นๆ เรียกได้ว่าพี่เบนเนี่ยเป็นคนที่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานทุกเพศเท่าเทียมกันหมดนะคะ ต้องขอชื่นชมจริงๆ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สิบห้า เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับ Benedict Cumberbatch มาก่อน มีเรื่องราวที่เพื่อนๆชอบและสนใจกันบ้างหรือเปล่าคะ และถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดหรือออกเสียงผิดเพี้ยนประการใดไปทาง TOOK YOUR Time ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าหากคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากให้ TOOK YOUR Time ทำอะไรอีกก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์บอกกันด้วย จะตามอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ TOOK YOUR Time ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เพื่อนๆสนใจ และถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำติชม หรืออยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ TOOK YOUR Time ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ